สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้อยู่กับ อาร์ตนะครับมื้อนี้ มื้อนี้สิพามาเก็บหอยเนาะครับมื้อนี้ หอยจูบ เก็บกลางคืนเนาะมันเห็นมันหลาย มายามบ่วงหนูเมื่อกี้นี่ ก็ได้ยาม นั่นแล้วสิพาไปเลย
One, two, three, come on! Come on, come on.
ไปครับพี่น้องไปเบิ่งหอยกัน ไปหาเก็บหอยจูบเนาะ อันนี้ก็ ดักไว้แล้วไปโดนมันหนูโดนตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งโดนแล้วแม่ แม่มัน แล้วก็ลูกมันไปโดนอีกเลย ลูกมันไปโดนพี่น้อง โอ้ยสงสารพี่น้องตัวนี้ บ่น่าไปติดเลยเลยเก็บกลับเอามาเบิดเลยพี่น้องอีกตัวหนึ่งมันก็ อีกตัวหนึ่งเห็นมันกำลังกินเหยื่อเนาะที่เราเอาใส่ไว้กับ มันกำลังกินก็เลยเออเก็บออกมาเบิดรถเอาไปดักมองไหม ยามันถึกอีก ไว้ให้มันใหญ่เนาะ ติดตัวใหญ่ก็พอคืออยู่เลยพี่น้องติดตัวน้อยไปเนี่ย ไปเก็บหอยกันพี่น้อง โอ้ยหอยหลายพี่น้องเบิ่งดู น้องหอยจูบ นั่นแหละ เต็มเลยพี่น้องดำปื้อ น้องก็สิเก็บหอยเนาะพี่น้อง หามองตั้งกล้องก่อนพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตหามองตั้งกล้องก็เด้อพี่น้องโอ้ย บ่มีแนวตั้ง ไปพี่น้อง ไปเนาะพี่น้องเก็บหอย หอยพี่น้อง หอยครับหอย ลูกใหญ่ๆเลยนี่
โอ้ยหอยเชอรี่ก็มีพุ่นนะหอยเชอรี่ก็ลูกใหญ่กันนี่ แต่ข่อยบ่เอาละ บ่หาเก็บหอยจูบเนาะ หลายครับ หลายครับพี่น้องหอย เอาหาแต่มันยังไงนะ เบิ่งพี่น้องเบิ่งหอย หอย เดี๋ยวหาขึ้นฟังเลยนะ